สวัสดีค่ะเด็กๆสายชั้นอนุบาลหนึ่งวันนี้ครูเปิ้ลมีกิจกรรมบ้านวิทยาศาสตร์น้อยมาให้เด็กๆทดลอง เรื่อง น้ำเดินได้ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปทำการทดลอง คุณครูเปิ้ลมีเพลงมาให้เด็กๆได้ฟังกัน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม ทะเลสีครามงดงามสดใส เราพืชพันธุ์ไม้สีเขียวขจี ท้องฟ้ามีรุ้งโคมอยู่เจ็ดสี โลกของเรานี้ มีสีสวยงาม
วันนี้กุ๋งกิ่งจะพาเพื่อนๆมาสนุกกับการเดินทางของน้ำ มาทดลองดูว่า น้ำจะช่วยนำพาสีมาผสมกันได้หรือไม่ กิจกรรมนี้กุ๋งกิ่งขอตั้งชื่อว่า น้ำเดินได้ เอ๊ะ จะเดินได้จริงไหม มาลองดูกันเลยค่ะ <laughs> อุปกรณ์มี 5 อย่างค่ะ คือ แก้วใส กระดาษทิชชู่ สีโปสเตอร์ สีน้ำ หรือสีผสมอาหารก็ได้ค่ะ เตรียมไว้เฉพาะแม่สี3สีนะคะ สีแดง สีเหลือง สีน้ำเงิน แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ dropper ด้วยค่ะ ถ้า dropper ไม่มีใช้ช้อนก็ได้นะคะ เริ่มจากเพื่อนๆนำแก้วทั้ง7ใบมาวางเรียงต่อกันแบบนี้ เทน้ำลงไปในแก้วแต่ละใบให้เท่าๆกัน จากนั้นหยดสีแดงลงไปในแก้วใบที่1กับใบที่7คนให้เข้ากันด้วยนะคะ แล้วหยดสีเหลืองลงไปในที่3คนให้เข้ากัน แล้วสุดท้าย หยดสีน้ำเงินลงไปในแก้วใบที่5คนให้เข้ากันเลย และสุดท้ายพับทิชชู่เป็นแผ่นยาวๆแล้วจุ่มลงไปในแก้วแบบนี้ <laughs> ทำจนครบทุกใบเลยนะคะ คราวนี้เพื่อนๆจับตาดูดีๆนะคะว่าสีแต่ละสีพอมาผสมกันจะได้สีอะไร ว้าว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 สีค่อยๆเดินจากแก้วนั้นมาแก้วนี้แล้วค่ะโอ้ยสวยมากๆเลยค่ะดูสิคะได้สีใหม่ๆเต็มเลย ตอนนี้เพื่อนๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าแม้สีสองสีถ้าเรานำมาผสมกันในอัตราส่วนที่เท่ากันสีน้ำเงินผสมสีเหลืองจะได้สีเขียว สีเหลืองผสมสีแดงจะได้สีส้ม และสีแดงผสมสีน้ำเงินจะได้สีม่วง การทดลองวิทยาศาสตร์นี้สนุกจังเลยนะคะทำให้กุ้งกิ่งได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะแยะเลย
แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมไปทำการทดลองเหมือนกุ๋งกิ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำการทดลอง อย่าลืมถ่ายภาพมาอวดกุ๋งกิ่งแล้วส่งมาในไลน์ได้เลยนะคะ กุ๋งกิ่งจะรอดูเพื่อนๆนะคะ สำหรับวันนี้กิจกรรมของเราขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ